ผู้ว่าประจวบพลิกฟื้น MOU หกสิบสี่ ขับเคลื่อนนโยบายคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ห้องประชุมสามอ่าวแกรนด์บอลรูม โรงแรมประจวบแกรนด์ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีเปิดเวทีสาธารณะเพื่อรับฟังความคิดเห็นผู้บริโภคในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และข้อเสนอเชิงนโยบายระดับพื้นที่ แนวโน้มปัญหาผู้บริโภคในระดับชาติและระดับท้องถิ่น ซึ่งสภาองค์กรของผู้บริโภคหน่วยงานประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดขึ้นพร้อมมอบใบประกาศนียบัตรให้กับองค์กรสมาชิกดีเด่นในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในโครงการ โอเพ่นแกรนด์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวสารีอ๋องสมหวัง เลขาธิการสำนักงานสภาองค์กรของผู้บริโภค นายวสันต์เริงสมุทรผู้อำนวยการสำนักงานกสทช.เขต สี่สิบห้า จังหวัดชุมพร นายสิทธิสิริพัทยาภรณ์ ผู้แทนสำนักงานการไฟฟ้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายวสันต์ดอกดวง ผู้แทนสำนักงานขนส่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายทวีศักดิ์เบญจธิวัฒน์ คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสุวรรณทองกลอย ประธานคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง การดำเนินคดีประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เข้าร่วมเสวนาครั้งนี้ ทั้งนี้การจัดเวทีเสวนาในวันนี้ สืบเนื่องมาจากสภาองค์กรของผู้บริโภค หน่วยงานประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต้องการขับเคลื่อนเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติองค์กรของผู้บริโภค พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มุ่งส่งเสริมสิทธิเสียงและศักดิ์ศรีของผู้บริโภคไทย โดยตลอดในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สภาองค์กรของผู้บริโภคหน่วยงานประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้ง ยี่สิบเอ็ด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่ แปด อำเภอ สิบหก หน่วยงานรัฐ และภาคเอกชนกว่า สิบเก้า แห่ง ที่ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อขับเคลื่อนการคุ้มครองผู้บริโภคร่วมกันอย่างต่อเนื่อง พร้อมดำเนินการผลักดันนโยบายสาธารณะมาแล้วหลากหลายประเด็น อาทิเช่น การจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมเพื่อความปลอดภัยของประชาชน การควบคุมคุณภาพสินค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์ให้เป็นไปตามมาตรฐานมอก การพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะที่ปลอดภัยและเป็นธรรม รวมถึงศูนย์การเรียนรู้รถรับส่งนักเรียนปลอดภัย การคุ้มครองผู้บริโภคจากภัยมิจฉาชีพออนไลน์ และการซื้อขายสินค้าแบบ ซี โอ ดี และการคุ้มครองกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้ป่วยที่ต้องใช้ไฟฟ้าในการดำรงชีพผ่านกลไกความร่วมมือกับหน่วยงานระดับกระทรวงเป็นต้น โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยังเป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศนียบัตรให้กับองค์กรสมาชิกดีเด่นในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตามโครงการ โอเพ่นแกรนด์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีบทบาทในการขับเคลื่อนภารกิจตามหน้าที่อย่างเข้มแข็ง มีความร่วมมือและสามัคคีภายในคณะทำงาน ดำเนินงานแบบบูรณาการ และสามารถประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินโครงการเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งสามารถรับเรื่องร้องเรียนและดำเนินการแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสมและทันท่วงที มีความสามารถในการจัดทำและส่งรายงานผลการดำเนินงานได้อย่างครบถ้วนถูกต้อง และตรงตามระยะเวลาที่กำหนด รวมถึงสามารถบริหารจัดการงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า รางวัลอันดับหนึ่ง ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคอำเภอปรานบุรี รางวัลอันดับสอง ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคอำเภอสามร้อยยอด รางวัลอันดับสาม ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ และรางวัลชมเชยประกอบด้วยศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ องค์กรคุ้มครองผู้บริโภคตำบลปากน้ำปาน ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคอำเภอกุยบุรี องค์กรคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคตำบลบ่อนอก องค์กรคุ้มครองผู้บริโภคตำบลคลองวาน ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ องค์กรคุ้มครองผู้บริโภคตำบลทองมงคลอำเภอบางสะพาน ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
วันนี้ก็เป็นการประชุม ของสภาองค์กรของผู้บริโภค ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับสามสิบกว่าองค์กรด้วยกันที่ร่วมกันขับเคลื่อนมาหลายปีแล้ว มีการทำ เอ็ม โอ ยู กันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการทบทวน มาพิจารณากันว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำงานขับเคลื่อนกันมานะมีปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างไร เราจะได้ปรับปรุงแก้ไข และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัญหาใหม่ๆซึ่งเราต้อง ต้องต้องต้องเผชิญกันกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็น มิจฉาชีพนะที่มากับ call center การค้าการขายตามเน็ต ตามโซเชียลนะครับ ที่แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยนะที่มันไม่ตรงปกนะหรือมีการแอบอ้างกันนะครับมีการหลอกลวงผู้เฒ่าผู้แก่นะหรือว่าแม้แต่ประชาชน ที่มีความรู้ เป็นอาชีพดีๆก็ยังถูกหลอกนะครับเอาเงินทองไป เรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจนะ ต่างๆพวกนี้นะครับที่ทำให้เรานั้นสูญเสียทรัพย์สินนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของ ที่เป็นภารกิจนะครับที่ทางสคบเนี่ยนะครับท่านได้กรุณาไปช่วยกันดู นะครับเช่นเรื่องของสายไฟ สายเน็ตนะที่ที่พันกันยุ่งเหยิงนะครับแล้วก็ทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตก็ก็มีเรื่องของขนส่ง นะฮะเรื่องของสถานีขนส่งเรื่องของการเปลี่ยนรถเรื่องของรถนักเรียน นะครับ เรื่องของข้อร้องเรียนต่างๆนะฮะนอกจากเรื่องที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีหลายเรื่องหลายประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของยาเสพติด ซึ่งก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับของบ้านเรานะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เราเองก็ได้มีการจัด ให้มีการอบรมผู้นำหรือผู้ที่มีความกล้าเราเรียกผู้กล้าของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เราตั้งเป็นชุดเมืองสามอ่าว ล้างบางยาเสพติดและสิ่งชั่วร้ายนะฮะในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ ให้หมดสิ้นไปนะครับ ก็มีผู้ว่าการจังหวัดเป็นผู้ที่ออกคำสั่งให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้ก็จะมีการปฏิบัติการนะ ทั้งเรียกว่าร่วมมือกันในภาคีเครือข่าย ทั้งเรื่องของยาเสพติดก็ดีเรื่องของสคบนะสภาองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคนะครับซึ่งก็เกี่ยวข้องอยู่นะครับอย่างมากท่านเองก็ได้กรุณาไปให้คำแนะนำนะไปไปช่วยให้กับชุดทำงานชุดผู้กล้าผมนะครับได้ได้ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารและวิธีการทำงานร่วมกันแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการประชุมกันในวันนี้ครับ